มาล้วทกนโอ้โหเฮอยูขักขกมาล้ซกนโอ้โอเคทุกคนเลยเขาก็โชคดีแต่โฉบลายนะที่มูฮะเก็บตาแตะครัอ๋อตัวเลือนสะเลยเพราะว่าปืนขันฉากลุดบลุดดวยน็อตนะปลาไหมเอปากระแตกันที่ ฟางกแดเตะเบ้เลื่อเหลื่อยัางลำลำเลยมันใครเคียววะเจ้าขแมนบ่นันคือมึงเจ้าเท่านั้นเอามาไหนถูกก็ไหนสองตัวนี้ตัวนี้ใส่แล้งเขายิ่งเี้ลยตัวนี้โอ้ทีมงานเราย่างนักกระดาโอ้ดูถีลายนะตัวนี้ลักซิตัวนี้ลักประมาณสองสองปลายหรือสม่งนี่แสองนตัวนี้เท่จนิงนะอ้โอ้ โอ้โอสบายดีพี่เนาะวัสุโุทุกคนเก่าจะไลโมอถ้าเราไปสับลึกเลยเขาไล่ได้นี่เห็นไ่ได้เห็นไม่ไล่กว่าเขาได้เหรอเดินเจาะเนาะอ๋อทุกคนมึงเงี้ยผมทีมงานเราไล่ใหญ่ขนาดเข้าไปกันสองคนอ๋ออมใหญ่เลย อย่าลืมหูมันชงไหนี่เอเปนพื่อนกัก็ตีเออนลงไปเด้ในด้านเหโอ้ไปมากันยืนยเลยเนาะจะไลบาเดียวยิงเออบาเดียวโอ้ทำรเ้ยแต่เาอรานเลยืที่ละฮะอูเมะนี่เป็นอะไรอุ้เอาอะไรกันูมานน่ะเออมาไหนวเ่ลาพี่น้องทลิงานเข้าไปสองคนมาเลย ใหญ่ดีโอ้หลายปีสิบโลบุญละประมาณนะเนาะทีมืาอเท่าไหร่ชองพ้นเป็น <laughs> ไปสองคนนะเมื่อวานทาบุญแลงไปที่กับนทีมงานใส่ราง,งเขาเห็นหนาบบยูรับสองดไปมาได้เาเยนะนไหลวนเอาก่าว้วยกันจะไปต้องเตไป ทีมงานชายลังเขาเขาบอว่าสิลุยเลยมนย่อมไรกัน่าจะได้กับมยอมต้องซองหักนู้วาวตีจากมันอุกจ่ยี่น้่ได้คือเขาเลยเช่นน้นเช่ตามเขาเลยในพันใหญ่ทีมงานเขาก็บหัปลาเลยมากระชากกนทอนมามาล้งขึ้นตอนเลิก มาล่อยางก่อนขยจากนนอนมารับทีมงานเอาเขา,ขากั้มาเลยไปห้าไหมไปเรับแค่ไปไปไปห้ามไหมโอ้ยไปไปค่อยเห็ดจนเข้าบ้านเลยที่เฮ้ยไปไปห้าหม

Sharma wo? Ha? Bachkan kar. A chilla ta ไปจ่อยแล้เอาแน่อยู่แข้งบ่เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยเรียบร้อยพ่อพ่อพอพ่ พ่อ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 มาพ่อพ่อเจเจเจพ่อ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 ้ยพ่อพ่อมานอ๋อเฮ้ยเยเฮคับเคับเมาเลยสามคนมาโอเคทุกคนเลากัโชคดีแต่โชค赖นะดิหมู่เขาเก็บตาแต่ขู่อ๋อตัวเลือดสะเลยเพราะว่าปืนขัฉาก ลุดบ่ลุดวยบ่ันัน็อตนะมโอปาไหมเะมึงปากระแตกันที่ปลากระแตวะบ่เลือเลื่ยังลำมนนี่มันใครเคี้ยวบ่เอม่นบ่นั่ยคือมึงจเท่านั้นคนใช้มอนแน่นมาเนี่ยแส้งด้ตัวนี้นะมันออกคือตัวนี้บ่ออกตัวนี้ออกทางบ่เออตัวนี้ทางข้อมันไก่เยตทุกนเอ้ยเจ็ลหมูเขาเล ไปจะไล่เราเมื่อไรวะบ่นียเจ็บปันมาเจ็บให้อีกเลยโอ้เ่าเหลืเห็นเลือดอาบโตตัวหาเลยอห่าเลยออูดเลยเออเมยน่อเยนั่ง่านเหมนัผ่าแล้วนะผ่านแล้วบังฮู้อนอนพอนอน มินฮุน <göster> ม <ges 2> mm ินุนไปเทุกคนหล่นนงด้วยเล่นงหลุุบท่านมาลรอกยางไปหามงเฮาก่อนโอ้มุงเฮาก็เจ็บเพะยีดีกรบตาแตกเขียวนะพุทตาอ้บวงตาจะแตกนะน้ำมอสัมโอ้เบใจดิไปเลยทุกคนยางตอวัน ยังรอกลับเลยมูเ่าก็เจ็บเลยไร่เลิกไปเลยหรอกชมานี่กับะมาณชั่วโมงปลายจะฉีดออกลับเลยแล้วัปนี้จะไล่กันทากันโดนกอเข้แคมดแหละว่าจะไล่กันนะโอ้ช่วยเลยทุกคนเลยมาหล่อไปช่วยช่วยยุติเนี่เจ็บมือนันเบาซีกับถือกีเข็บครบมาเมื่อนี่กับหม้อแตงถือรู้หลากปืนดูหลากโอ้ยนันเบาเป็นกรรมเนาะ ขอให้ปลอดภัยไว้ทุกคนเอากินยาก่อนไปในทุกคนเลยมือกัดเจ็บเอาก็อันนั้นเอาเอามือดิเว้ยกอบกินให้เขาเอามือนกอบกินเลยเออเออเอหลังนะหลังนะเอาแล้วกยยาให็นไหมยาใส่ใส่ก็แล้วเสร็งที่แล้ว มาเสริมมือตาแสนด้วยคมือเขาตาแมนอเลยับตาำได้มอาตาเสียบเลยเอาไปเอาหมวกตัวเซตก็เลยเว้ยจุดเอาหมวกตัวเซตเซตนมือตาแสเลยม่่เสีบนเหรอเียสบบาหอโอยทไมเสียบานเสอยู่แล้วเนาะพ่อขาอเนนแล เออก็เอามือห so like, ุบลพอหุบออกย่ทำไมย่าย่สูงไปทนึงถแจับแล้มยางตัวตขาเสือตัวอามือหุบขันตัวกะนัาตาเลยมือหุบมองขอบตาตัวนะมันดำเออนะม่งเฉดเอ๊ะโอ้เด mãi hèn lạc bộ Ừ, oh, và, bộ lạc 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 bộ

ก็แต่งกะเจ็บแห้งเลยแจ็บไเจ็บแห้งแล้วเกือบถึกตาเนาะสุกหลายขนาดโมซีเมือนกับแห้งคักจนห้ยจนห้องแห้งแล้วมาลงท่าจนหดแยมเศร้ามอนองกันเลยมันนีโมูวันมือที่สองมือที่สามเจ็บดาดก่อนดาดจากช่องคำเถื่อปเลย เปลี่ยนไปเลยนะมันเป็นเลือกี่เืลือเออค้างแค่หนเนี่ยติดเทียนปะเปลเนี่ย chết trên đấy. không cho nhang bạn đi, thay hoa cả bớt lại, bắt cả đi mưa à? nhang mưa rơi. บ่หัวเจอยังิคนเจอดินก็ทีเนาะวาเจอดินก็ทีวะข้าบ่โอ้อัดี้โเคดินก็ทีอย่าจะเป็นวไยไปก มาโกนขอดเลยโดดล <c ười> อ,อดใม่ต้องต้องเว้ใหม่ก่อนป้าก่อนอะะตั้เห็จะต้องเว้กกใหม่เออะต้องมาโกงใหม่โอ้โหบัทันเนาะขอลอปะผมขอลทุกคนโอ้มา Cháu còn ma nhầm, còn Chết thận mà đi. chắc con mang chân sài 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 và khượn vai đi Hình cũng mạnh coi tổng cái tí Hình có phẹt cái tí con ơi mà cả chắc họ say thong họ say Úi, hầu lè lợi, lại vòng bọn này có thật thận chùa phố một đạo cơ để thế Ủa, oh. vậy mới vào đây lấy à những đấy để vào chùa thôi. Cái thằng nấm chùa bên cạnh ừ. là cái khối đấy hòn hả là mang hòn kẹp là á, ôm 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 Sao lại mù mà có đi phần đấy Ôi, đấy Xin mưa phần đấy Kéo ta tè xong mua sáng mụ của đấy mà Tại này này thiếu bà má nó thôi có đấy là xong khuyên này và tìm ngăn họ lấy vô kem này nè Kem kem tụi nữ Để cảm ơn họ lấy tụi nữ Bố đi sống Bố đi tụi nào, oh, Hô hang cái lái Ây trời Hang cái lái Kì khát con cái lái đó Hô thôi đưa đuệt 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 Cắp xong hang yên vào lại Nhảy vào hang yên vào lại lắm nhỉ đô Hô thôi Khát đi Nào oh. มาแล้ทุกคนอ้ชอนตวนี่ตั้นีใส่แล้วเขายิงตัวนี่ตวนีโอ้ทีมงานเขาหิงนักขระดโอ้ัลายเล้ยตัวนี้ลักซิปเตนี้ลักประมาณสองสองปลายหรือสามน่นี่แหละก้อนตัวนี้ท่จะนักเออโอ้โหคลโหมขาดบะไรเลยนี่ชิจัมป์นั้นไมันนะเนาะ ที่เมวาทนี่นักคึกันแนนี่อะไรจัครบตัวเอมานันตัวเลยฮทีมงานเอากรนอนนันอยู่่วันี้ะไม่มาออกกเสือห้ากลวนบือเบื่อเบออมสิบนอนเนาะนมดมเฮ้ดบ้านข้มาอ้กระซายลมาันมูฮกรเจ็บคนึงอือ้ไหลมากเลยคุกอันนั้นมันบ่อแนวดึงกันมาเข้มไส มันปูดบ่เออบางคนดูก็เนอแตงบ่มันออกมาแล้วมันกับนั่นคือมกจะเต็มเถื่อนเลยเนาอตัวใหญ่เนอเท้าใหญ่เนอเงี่ยงบ่พอผู้รีเกือบเต็มผืนใหญเหาเดือดเดือดเดือดหล่อมีขนาดับสามโลเนาทุกคนประมาณนั้นแหละประมาณนี่ก็เล็กเลยนะยงแต่ว่าถาวเบิร์กันมื้ออื่นทุกคนสำหรับคลิปนี้เขาจะไปเช่นเดียวกันคือว่าสองเต้มเมื่อเขาไปก็แต้มหนึ่งจนทีมงานไปอีกแต้มหนึ่ง เขาหลายไงกลัว่ว่ามูเข้าอ่อนเจ็บผู้หนึ่งเกือบเกือบตาแตกตำตำกระโบงตานี่ยทาวัะนันเบาๆตัวหนึ่งแตมสองสามใบพวยในไหลบัแขงแหลบบ๊ายบายทุกคนขอให้ลำห้ยด้วยวัดตุคูทุกคนที่เขามาเบ่งและติที่ตามนำ